ข่าวท้องถิ่นสวทน่าน ข่าวสารและข้อเท็จจริง เพื่อคนเมืองน่าน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในช่วงเวลาของรายการข่าวท้องถิ่นค่ะ
อือฮึ
ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ แปด เดือนมิถุนายน
ใช่
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ออกอากาศเวลา สิบหกนาฬิกาโดยประมาณครึ่งชั่วโมง จนถึงเวลา
ค่ะ
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันจันทร์ถึงวันเสาร์
ค่ะ
ส่วนวันอาทิตย์ก็เป็น
สรุปข่าวเด่น
ในรอบสัปดาห์จริงๆมันก็เด่นหมดทุกข่าวแหละ
ในรอบสัปดาห์
แต่เราจะหยิบเอาอะไรที่มันที่มันยังสำคัญเด่นๆที่สุดแล้วมันก็ยังไม่หมดเวลา
ค่ะแต่เราหยิบเอาที่มันสำคัญเด่น ๆที่สุดอืม
มันยังแบบเหตุการณ์ที่ประชาชนให้ความสนใจ
ใช่ ใช่
อย่างเช่นช่วงนี้เป็นช่วงอะไรอ่ะ
ช่วงเลือกตั้ง
ช่วงเลือกตั้ง
ฮอตมาก
ฮอตมาก ช่วงที่กำลังจะนับถอยหลังเหลืออีกไม่กี่วันก็จะถึงวันที่
อืม ใช่ ใช่ๆวันเลือกตั้งวันที่ สาม กรกฎาคม แล้วก็เลือกตั้งล่วงหน้าคือวันที่ ยี่สิบหกมิถุนายน
ยี่สิบหกมิถุนายน
นะคะอย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันล่ะ
เราก็ยัง ติดตามสถานการณ์อันนี้อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวว่า
อืม
ทั้งฝ่ายที่เป็นเจ้าหน้าที่ของกฎหมาย
อืม
ทั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่ของการเลือกตั้ง ทั้งฝ่ายอาสากกต.ทั้งฝ่ายประชาชน
ใช่ ทั้งฝ่ายประชาชน อ่า รู้หน้าที่กันบ้างหรือเปล่า
รู้หน้าที่หน้าที่การเป็นพลเมือง
ใช่ พลเมืองดี
ใช่ถูกต้องเลือกคนดี
ใช่
สิทธิ์ที่เรามีเลือกคนดีมีความสามารถ
ใช่
เข้ามาทำหน้าที่เป็น
แล้วก็อย่าลืมนะคะใช้สสให้ถูกหน้าที่
อะไรสภาผู้แทนราษฎร ยังไงอ่ะ
อ้าว
ทำไมใช้ถูกหน้าที่
เวลาใช้ สส ให้ถูกหน้าที่ หมายความว่า ไม่ใช่ใช้ไปทำ ไอ้อะไร
ทำอะไร
อย่างสม สมมุตินะ
อืม
สมมุติว่า อะ ไปงานศพเชิญ อย่างเงี้ย ไม่ใช่
ก็ไปได้
สส เขามีหน้าที่ไปได้ คือไปร่วมในฐานะเพื่อนบ้านหรืออะไรได้
แล้วแต่เขาไงอันนั้นแล้วแต่เขา เขาไม่ไปก็เรื่องของเขาไม่ไปเชิญงานไหนไม่ไป
อืม แต่บางไม่ บางทีประชาชนเขาเข้าใจผิดว่า
งานหน้าก็
เออ สส มันที่จะต้องไปงานเหล่าเนี้ยไม่ใช่
ไม่ อันนี้ อันนี้เป็น เป็นที่ตัวของสสเองว่าจะมีน้ำใจไปหรือเปล่า
อืม ใช่
อันนั้นก็อีกเรื่องนึง
ใช่
บางครั้งเขาไม่ไปเขาอาจจะติดธุระอะไร
แต่ประชาชนเขาอาจจะลืมไปไงว่า เออ สส จะต้องมีหน้าที่ไปทุกงาน ๆไม่ใช่นะคะ
อ๋อไม่ใช่หรอกอืม
เราก็ต้องบอกให้รู้นะคะ
ก็คือเหมือนกับว่า เออ ไปหน่อยนะ
อืม
เป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียง อะไรอย่างเงี้ย
อืมรู้จักอะไรกันนั่นโอเค
รู้จักมักจี่กัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อ่ะ
เป็นไงคะ หัวข้อข่าววันนี้มีอะไรบ้าง?
มาที่หัวข้อข่าววันนี้ก็คงไม่พ้นในเรื่องของการเลือกตั้งอีกเช่นเคยนะคะ
อือฮึ
กกต.น่านได้นำตัวแทนผู้พิการมาให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้สิทธิ์ของผู้พิการแล้วก็เยาวชนด้วย เมื่อวานนี้เราก็ไปทำมานะคะ
ค่ะ อือฮึ
ชุดป้องปรามการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งจังหวัดน่านเตรียมทำงานเข้มพร้อมที่จะ เอ่อ เขาบอกว่าเต็มที่ในการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อือฮึ
กรมทางหลวงชนบทให้ความรู้บทบาทอำนาจหน้าที่เจ้าพนักงานทางหลวงในท้องถิ่นในพื้นที่ของจังหวัดน่าน เพราะว่าตอนนี้ ทางหลวงมีทางหลวงท้องถิ่นแล้วนะเพราะว่ามีการ
อือฮึ แบ่งเขตอะไรเงี้ยไม่ใช่เป็นไง?
แบ่งเอ่อไม่ใช่มีการ มีการปรับเปลี่ยนสถานะของ
อืม
ตำบลบางตำบลเป็นเทศบาลตำบลไงก็เลยต้องปรับเปลี่ยนให้หน้าที่ในเรื่องของทางหลวงเป็นหน้าที่อำนาจของท้องถิ่นบ้าง
อืม อา เป็น เขาเรียกว่า โอนมอบหน้าที่มอบอำนาจหน้าที่อืม
มอบหน้าที่เปลี่ยนแปลงพระราชบัญญัติอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเดี๋ยวมาฟังเนื้อข่าวกันว่ามันยังไงนะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติทางหลวงเนี่ยนะคะ
ค่ะ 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 เราไปที่กกต.น่านกันเลยนะคะ คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดน่าน ก็ได้เชิญตัวแทนผู้พิการในจังหวัดน่าน และเยาวชนมาร่วมประชุมให้ความรู้เพื่อนำไปรณรงค์ให้ผู้พิการและเยาวชนไปใช้สิทธิเลือกตั้ง เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ประชาชนทั่วไป โดยเฉพาะการสร้างจิตสำนึก ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงตามแนวคิดส่งเสริม ให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในระบอบประชาธิปไตย และการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์และยุติธรรม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนอย่างเท่าเทียมกัน โอกาสนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดน่านก็ได้นำตัวอย่างบัตรและเครื่องมือที่มีตัวเลขอักษรเบรลมาสาธิตให้ผู้พิการทางสายตาได้ฝึกการกากบาทบนบัตรเลือกตั้ง เพื่อจะสามารถนำไปเผยแพร่แก่ผู้พิการและเยาวชนด้วยกัน ให้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งอย่างทั่วถึง ตัวแทนผู้พิการกล่าวว่าจะเลือกคนดีเข้าไปทำหน้าที่แทน โดยไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง และจะเร่งรณรงค์ให้คนใช้สิทธิ์ให้มากที่สุด เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีว่าคนพิการก็ยังไม่นอนหลับทับสิทธิ์กันนะคะ นายเจริญตระกูลแก้วประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดน่านกล่าวว่า ผู้พิการในจังหวัดน่านนั้น มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า สองหมื่น คน ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งเห็นความสำคัญในความเท่าเทียมกัน จึงได้มีการเตรียมความพร้อม เพื่อให้คนเหล่านี้ได้ใช้สิทธิ์อย่างสะดวก โดยการให้ความรู้อย่างถูกต้อง และมีเครื่องมือที่จะให้ไปใช้สิทธิ์อย่างถูกต้อง ขณะเดียวกัน เยาวชนอายุ สิบแปด ปีที่มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรก ก็ต้องให้ความรู้ที่ถูกต้องด้วยค่ะ เราไปฟังเสียงผู้พิการที่มีสิทธิ์ที่จะเลือกสสในครั้งนี้ด้วยค่ะ
มีการเลือกตั้งเมื่อไหร่ครับ
วันที่สามกรกฎาคมครับ
สามกรกฎาคม
ครับผม
แล้วอาจารย์มามาวันนี้มาอย่าง
ผมมา เออเดี๋ยวว่ามาจะ
ทั้งที่เพื่อที่จะมาช่วยกัน
ครับผมรณรงค์เพื่อคนคือคนพิการเนี่ย
ครับ
มาใช้สิทธิตรงนี้
ครับ
หรือว่าเรียกประชา พูดถึงว่าประชาธิปไตยเขาเนาะ
ครับผม
ต้องคนไทยทุก คนที่ว่า มีบัตรประชาชนอยู่แล้ว
ครับ
ขึ้นต้นว่ามีหมายเลขสิบสามลักติดตัวเนี่ยบอกว่าจะคนสามสิบสองหรือว่าคนพิการนะฮะ
อืม
ต้องมาใช้สิทธิ์เหมือนกันหนึ่งสิทธิ์ก็คือหนึ่งเสียงของท่าน ถ้าท่านนิ่งเฉยอยู่เนี่ย สิทธิ์นั้นท่านวันหน้าท่านจะเรียกร้องอย่างไรได้เลย
ครับ ครับ คนดีในสายตาอาจารย์จักริด
เออแล้วแล้วแล้วจะเลือกคนยังไงฮะ
อ่าคนดีในสายตาของ ดีจะไหน
สงสัยผมจะต้องพิจารณาตัวนี้ไว้ก่อน
คนก็ซื้อเสียงอีกเหรอครับเนี่ย
ครับผมก็แน่นอนนะครับ
คนที่ซื้อซื้อเสียงมันจะดี
ศิริลักษณ์ธุรกิจเสรีนะคะนายกสมาคมคนพิการทุกประเภทจังหวัดน่านนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเทศกาลที่จะต้องออกออกมากันเลือกตั้งกันเนาะค่ะก็อยากจะให้คนพิการ ทุกคนออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเก่านะคะ อย่านอนรับทัดสิทธิ์นะคะ
ค่ะนี่เป็นความคิดเห็นของผู้พิการทางสายตา ผู้พิการทางหู ผู้พิการหลายๆอย่าง
อืม อืม
นะคะ ทางกกต.ก็เตรียมพร้อมกันแล้วว่าผู้พิการทางสายตาเนี่ยเอ๊ะจะเดินเข้าคูหาได้ยังไงในเมื่อบางคนก็
ค่ะ อืมเขาจะมี
ตาเสียหนึ่งข้างไม่เสียด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ท่านก็บอกว่าได้เตรียมพร้อมในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือแล้ว
อืม อืม ค่ะ
เอ่อ ในเรื่องของเอ่อตัวอย่างบัตรเครื่องมือที่ใช้อาจจะเป็นอักษรเบลให้ทดลอง
เขาให้เขาทดลองแล้วอืมให้ทดลองดูก่อน
แล้วก็คนที่มาเป็นเครือข่ายที่จะไปขยายผลเนี่ย ก็จะไปบอกต่อกับผู้พิการด้วยกันอันนี้เป็นตัวแทนเท่านั้นที่มาก็คือคนพิการคนพิการที่เป็นตัวแทน
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะในเมื่อ สายตาบางคนสายตามองไม่เห็นแล้วรู้ได้ไงว่าสสคนนี้เป็นคนดีหรือคนไม่ดีก็คงจะใช้วิจารณญาณในด้านความคิดในในเรื่องของพื้นที่
ค่ะ อืม ก็เขาคงจะได้รับฟังข่าวสารบ้าง
แล้วก็ ใช่
ค่ะ
ข่าวสารบ้านแล้วก็ปากต่อปากคนในครอบครัวอาจจะมาพูดคุณสมบัติให้ฟังว่าคนนี้ดีไม่ดียังไงมันคงจะได้มีการสัมผัสกันแล้วล่ะว่าคนไหนดีไม่ดีเขาคงจะรับรู้
อืม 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 ใช่ อื
เนาะเพราะว่าคนพิการทางสายตาก็ไม่ใช่ว่าพิการทางใจนะใช่ไห่มคะ
ม ใช อืม
ค่ะแล้วเมื่อเช้านี้ค่ะเราก็ไปได้ข่าวมาอีกแล้วเกี่ยวกับ
เป็นไง? อ้าว ข่าวอะไรเอ่ย หือ
ในเรื่องของ ตำรวจนะคะเขาบอกว่าตอนนี้
อืมตำรวจคนเก่งอีกแล้วเหรอ?
ตำรวจคนเก่ง
อือฮึ
แต่ในทางที่ดีนะเตรียมพร้อมละ
ค่ะ อืม
ชุดป้องปรามการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งจังหวัดน่านเตรียมทำงาน ที่จะทำงานกันอย่างเข้มข้นเต็มที่ในการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จังหวัดน่านนะคะ
อือฮึ
ชุดป้องปรามการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งและชุดเคลื่อนที่เร็วหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดน่านตชดที่สามสองสี่อำเภอเมืองน่านและตชดที่สามสองห้าอำเภอเชียงกลางจำนวนสี่สิบห้าชุดรวมทั้งสิ้นเก้าสิบนายเข้ารับฟังการชี้แจงในการออกปฏิบัติการเข้มข้นสนับสนุนข้อมูลข่าวสารการหาข่าวเบาะแสการทุจริตและป้องปรามผู้คิดที่ จะกระทำการละเมิดกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งเพื่อเป็นข้อมูลทางการข่าวสนับสนุนการพิจารณาสำนวนของกกต.เพื่อเตรียมพร้อมนับถอยหลังเลือกตั้งสสในวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ตามยุทธศาสตร์การสืบสวนสอบสวนเชิงรุกภายใต้การดำเนินงานของนายมงคลสิทธิวีรกูลผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดน่าน พลตำรวจตรีฉลองชัยบุรีรัตน์ผู้บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดน่านได้มอบนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ข้อคิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมายให้มีความพร้อมรับมือตลอดเวลาและวางตัวเป็นกลางโดยกล่าวว่าในพื้นที่ของจังหวัดน่านก่อนหน้าก็มีบ้างพบทำลายป้ายหาเสียงพรรคและป้ายหาเสียงตัวบุคคลจนถึงขณะนี้ก็ไม่ปรากฏว่ามีการทำลายเพิ่มแต่อย่างใดเพราะว่าการเมืองไม่รุนแรงเหมือนกับจังหวัดอื่นการซื้อสิทธิ์ขายเสียงยังไม่ปรากฏนอกจากการแข่งขันของผู้สมัครรับเลือกตั้งสสที่มีความเข้มข้นขึ้นเท่านั้นค่ะทางเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ได้รับภารกิจตอนนี้พร้อมแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของการเลือกตั้ง
อือฮึ
นะคะ ค่ะเราไปฟังเสียงของผู้บังคับ การตำรวจภูธรจังหวัดน่านกันค่ะ
เรื่องของการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยการเลือกตั้งของจังหวัดน่านเรานั้นเนี่ยณขณะนี้เนี่ย ผมพูดได้เลยว่าเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ผมสั่งให้ตำรวจทุกทุกคนที่มีรายชื่อในการไปบัตรหน้าที่เนี่ย ทั้งไม่ว่าเป็นชุดสืบสวนหาข่าว ชุด ป้องป้องปรามคือเป็นชุดป้องกันการทุจริตขายเสียงเจ้าที่ตำรวจประจำหน่วยเลือกตั้งได้มีการประชุมในส่วนของตำรวจนี้ก็ได้ประชุมไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยณเวลานี้ผมพูดได้เลยว่าการเลือกตั้งของจังหวัดน่านนั้นไม่มีความรุนแรงนะครับผมพูดได้เต็มร้อยเลยครับว่าไม่มีไม่มีความรุนแรง เพียงแต่ว่าทั้งหมดสามเขตที่มีอยู่เวลานี้เนี่ยในเขตพื้นที่เขตสามเนี่ย เอ่อเป็นเพียงแต่การ